ตรงนี้ที่เห็นนี่เป็นทะเลสาบ Kawaguchiko บอกเลยว่า สวยโคตรโคตรเลย โคตรสวย ถ้ามองไปทางนู้น สังเกต จะมีภูเขาบางลูก จะมีหิมะปกคลุมอยู่ บอกเลยว่าสวยจริงๆมารอบนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มชีวิตคุ้มเวลา ที่เราร้อนมาเนี่ย <laughs> ลง
เดือนหน้าลาอีกไหม
ไม่มีเหลือแล้ว <laughs> เหมือนว่าโอ้แต่มองไปไกลเห็นรถบัสไหม หันตีดหนึ่ง รถบัสที่ใช้วิ่งรอบ อะไรนะรอบทะเลสาบ แต่สำหรับเราเดินครับ ไม่เหมาะกับรถบัส เดินเดียวเดี๋ยว ตอนนี้ก็เดิน
เดินมาจากโรปเวย์
มาจากรถเวย์ตอนนี้ก็เรา1 กิโลขึ้นแล้ว เดินไปเดินมา ก็จะเห็นดอกไม้ คือดอกอะไรก็ไม่รู้แต่สวยมากเลย <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะ อีกประมาณ2 กิโล เราจะขึ้นสะพาน เพื่อถ่ายรูปอีกที เพราะมันเป็นมุมที่ สวยมากได้ทั้งทะเลสาบแล้วก็ หัวไปฟูจิ
อือฮึ มุมมองนี้สวยมากเลย
ตอนนี้ มันก็ใกล้ถึงสะพานแล้ว เห็นข้างหลังไหมว่าคืออะไร ฟูจิตังไง ตอนนี้เราอยู่อะไรนะ อยู่ริมทะเลสาบ Kawaguchiko อยู่บนพื้นดินเลย จะได้เห็นฟูจิตังแบบ อีกแบบหนึ่งอย่างแบบ คนละแบบกับ อะไรอะ รถเมล์ที่เราขึ้นไป รีวิวที่ต่างกัน บอกเลยว่า สวยมาก
นี่คือเรือที่เราจะขึ้น ล่องในทะเลสาบ Kawaguchiko แต่ว่า วันนี้ตั๋วเต็มครับเราขึ้นไม่ได้ครับเราเลยเดินอ้อมมาทางนี้ครับ เราเห็นความงาม ยิ่งกว่า เดี๋ยวต้องให้บุชเป็นคนบรรยายเพราะว่าจะงามมาก ถ้าบุชบรรยายนี่จะงามมาก
รอบ ที่เดินมาเนี่ย รอบทะเลสาบเป็นมีทางเดินหมดเลย เป็นทางเดินแบบริมทะเลสาบจริงๆอ่ะ บอกเลยว่า ได้ชมธรรมชาติ ตลอดรอบฝั่ง แถมเดินไปเดินมา วิวภูเขาไฟฟูจิจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตอนนี้เราได้ เริ่มจะได้เห็นฟูจิเต็มๆแล้ว นิดนึง <laughs> แต่ว่าเห็นแค่นี้ก็ถ้าสวยโอเคแล้วเนี่ย
สุดยอดแล้วไหม
สุดยอดสังเกตเมฆ บนยอดฟูจิดิ มันไม่ไปไหนเลย <laughs> มันอยู่แต่บนนั้นอ่ะ มันไม่
รักฟูจิมาก
ใช่ มันไม่ลอยไป
รักฟูจิจัง ฟูจิซัง
แต่ถ้าใครอยู่บนนั้นอ่ะ เราอยู่บนนั้นพอดีอ่ะเมฆบังพอดีเรียบร้อยไม่เห็นวิว
เอาเดินต่อ
ที่เห็นเนี่ย ไกลๆแล้วก็คือรถเมล์ที่เราขึ้นไปถ่ายรูปเมื่อกี้นี่แหละ ไกลมากเลยขนาดอยู่ไกลเดินเล่นเราได้ยินเสียง ตืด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  มันเป็นแสดงสัญญาณว่าจะออกแล้วนะ ประมาณนี้ <laughs> ตอนนี้อยู่บน สะพานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ได้เห็นฟูจิ เต็มเต็ม เต็มเหนียว
อีกหนึ่งมุม
แต่รู้สึกว่าสะพานมันค่อนข้างโยกเยกนิดนึง
นี่ก็ประมาณนี้ นี่ก็ทางเดินไงเดินรอบทะเลสาบ
มันเดินรอบเลยตามนี้ แต่พอเราเดินบนสะพานแล้วอยู่ กลางทะเลสาบ พอดีลมจะแรงมาก แรงมาก แถมเย็นด้วย เย็นเยียดเลย อากาศดีด้วย
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
เราอยู่ฝั่ง <laughs> ตอนนี้เราข้ามสะพานมาเรียบร้อยแล้ว
อยู่ฝั่งน่าจะฝั่งตะวันตกของ Kawaguchiko หมดมุกแล้วดิ
อืม
Thank you very much.
ไปนู้นเลย
ถ้าเราขึ้นรีโทรบัส
เราต้อง
เราก็ต้องเนี่ยนะ
ยืนรอตรงนี้
ยืนรอตรงนี้นะ
เล็ดลาย
มันก็มีรายละเอียดบอก ก็ดี
แล้วถ้าเรายืนรอตรงนี้แล้วเราขึ้นไปเราโดนถีบไล่แน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อตั๋ว
เพราะอะไร อ๋อนี่มุกนะ
ใช่
มึงนี่มีมุกเหมือนกันโอเค
อืม
แจ๋ว
แจ๋ว
Musical Museum เนี่ย
อ๋อเหรอ
เดาเอานะยังไม่เห็นอะไรเลยเพราะได้ยินเสียงเพลง
อืม
ใช่
แต่เรายืนตรงนี้เรายังได้ยินเลย
อืม นั่นดอกอะไร
ดอกจำปาจำปี นี่เป็นจักรยานไฟฟ้านะ ปั่นไปเรื่อยๆมันก็เหมือนแบบว่า ปั่นใน ปั่นแบตเตอรี่ไปแล้วเราก็ใช้ไฟฟ้าไปด้วย
อย่างนั้นเลยเลย
เฮีย ไปเอาไปเลย เครื่อง เติมปั๊ม รถยนต์ไฟฟ้า บอกเลยว่าตั้งแต่เดินมานี่เพิ่งเห็นครั้งแรก อาจจะเห็นครั้งแรกในชีวิตนี้
ถอยมาเลยเขาไม่ให้เข้าไป
อันนี้ เรามาอยู่สถานี Kawaguchiko ตอนนี้ก็มากินอาหารเย็น ก็เป็นมื้อแรกของที่นี่ อันนี้เป็น แกงกะหรี่ฟูจิ ดูสังเกตพ่อปั้น จะมีรูปร่าง คล้ายๆภูเขาไฟฟูจิมาก ดูแล้ว แปลกตาดี
รสชาติ
เหมาะกับที่นี่ รสชาติเหรอ
ลองชิมสิรสชาติเป็นไงทดสอบ
ไม่ได้กินเลย รสจับ อร่อย
มันไปยังไงอ่ะ
ตั้งแต่กินแกงกะหรี่มา ของอาหารญี่ปุ่นนะที่นี่อร่อยที่สุด เพราะว่า ปกติกินแกงกะหรี่ที่ร้านฟูจิ ในไทยใช่ไหมแต่นี่ มันเป็น ต้นตำรับเลยรสชาติต้นตำรับสุดยอด ถึงใจของแกงกะหรี่จริงๆ สุดยอด